มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไฟไหม้วอดทั้งหลัง น่าอัศจรรย์ใจเหลือเพียงรูปรัชกาลที่ห้า วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน โดยร้อยตำรวจเอกวีรพัฒน์วิไล รองสวสอบสวนสภ.ร้องกวาง จังหวัดแพร่ ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนประจำวันสภ.ร้องกวาง ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านปากทางหมู่ที่ห้า บ้านทุ่งศรี ตำบลทุ่งศรี ขอให้ไปช่วยเหลือ หลังรับแจ้งจึงได้รายงานให้พลตำรวจเอกพงษ์พีระการะเกต ผู้กำกับสภ.ร้องกวาง แล้วก็แจ้งให้นายพิพัฒน์ ซื่อธงธรรม นายกเทศมนตรีตำบลร้องกวาง พร้อมกับอบต.ใกล้เคียงให้การสนับสนุน ต่อมางานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลร้องกวางนำรถดับเพลิงอเนกประสงค์ โชคดีสาม ออกปฏิบัติหน้าที่ระงับเหตุเพลิงไหม้ พบว่าที่บ้านสองชั้นนะคะ ซึ่งเป็นชั้นบนเป็นไม้ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาร่วมการดับเพลิง ร่วมชั่วโมงค่ะ เพลิงจึงได้สงบลงนะคะ จากการสอบสวนทราบชื่อเจ้าของบ้านก็คือนายสนั่นอายุ เจ็ดสิบห้า ปี ขณะที่เกิดเพลิงไหม้เจ้าของบ้านไม่อยู่บ้านไปเยี่ยมลูกสาวที่กทม.ได้หลายสัปดาห์แล้วค่ะ โดยจะกลับบ้านในสิ้นเดือนนี้ จากการตรวจสอบพบว่าทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายหมด อยู่ระหว่างการประเมินพบเพียงพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ห้า ซึ่งยังไม่ไหม้นะคะ ในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร และจะได้ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่เข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุ ขณะนี้นายสนั่นเจ้าของบ้านทราบแล้ว และจะรีบเดินทางกลับจากกทม.แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ